กลัวไก่เปล่า มัน อืม อ่า จำกัดให้มันกินนะไม่ได้ให้มันกินเต็มที่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็
เกมนะครับไอเกม
มาเรื่อยๆ
นี่คุณตาพาณกันต์มาดูไก่นะครับ ณกันต์ตอนนี้ขวบกว่าๆเกือบเกือบสองขวบนะครับ สิงหานี้ครบสองขวบ มาดูไก่นะครับ ชอบเหลือเกิน
มัม
มามาไม่ได้ลูกแย่งไก่กินไม่ได้
มามาทางนี้ให้มันให้ตัวนั้นมันกินมั่ง